โอ้โฆษณามาก็เฮ้ย
อ๋อมีเบอร์สี่มาครับผมสักครู่นะ ได้ยินยังเดินหน้าวัดโดน ทิ้งอีกแล้ว เดินอยู่หน้าวัดเดินทิ้งแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้เบอร์สี่มา เสียงปิดไว้ลืมเปิดอีกแล้วมั้งครับลืมเปิดครับ ขี้ข้านไปแก้ดูครับผมก็ได้ปิดไว้จักหน่อยหนึง อันไหนพอปิดไว้ก็ปิดไว้ครับผม
จะได้รำให้ โอ้ยขนคิงลุก
หนูคำท้องแข็งเลยว่าสันว่าเอาบ่ มีคลิปป่ะ ชิดนั่งอยู่เฉยๆนะ
เอาวางเลยค่ะ
เท เอฟ ซี ไว้วัดจนได้เนาะสันนะครับ
มาแถวพี่ลาอยู่ไหนล่ะ พี่ละไปไหนแล้ว
ก็ยังว่าก็เสียไปปล่อยวัดนั่นนะ
เอาพี่ละให้เอาสองสด มาแม่มาแม่ พี่ละพี่ละสองสดนะนะมาเลย
ตรงเป๊ะแล้วนะ
มาแล้วนะตรงเป๊ะแล้วนะเนี่ย
Line mode. Bluetooth mode.
เอาผู้ไทยอันนั้นเด้อผู้ไทยเด้อ
หวัดดีรอบใกล้เที่ยงเด้อแอดครับผมเป็นตา
พี่ละทางหน้า
นายคักประสันว่า
เข้ามาเลย
พ่อจอมเท <laughs> ขอบคุณสำหรับการบวงสรวงครั้งนี้ขอบคุณแอดชิดค่ะ ครับผม แม่ทำอะไรกัน ก
New Mitsubishi Outlander P H E V.
็ แก้ แก้บน แก้บน ใครบนไว้ก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้
ไป
ลำครับผม อาจจะมีโชคมีลาภใครมีโชคมีลาภนะ
นั่นล่ะ
มักเท่หลายจะไปติดตามช่องอื่นแหละว่าสันว่า โอ้ยกระจายเย็นๆแน่ ชิดคิดถึงครับ ปะปาฟอนจ้าว่าสันนะ พี่เองค่ะ ขายที่ได้สามแสนอ๋อ พี่นฤมลนะครับ ใช่ปะนฤมลครับผม อันนี้เป็นพี่นฤมลนะครับ ขายที่ได้นะครับผม ถือเท่เขียดเหรอท่านมา เฮ้ย เขาขอโทษ อ่า สาวๆ อายุรวมกันสามตัว งวดหน้าท่านมาชิดมากินสลัดผักด้วยกันครับผม สวยงามมากครับผม
เฮ้ยละเอาเพลงเข้าน่ะนะ
ไม่อ่านไปแล้วเมื่อเช้าก็ทุ่มคอยว่าสันยอกยอกว่าสันนะ ชิดบนให้แน่สิขายทีว่าสันมา บนเอาเลยครับผม เอส เอส ซี ยังตกอยู่ที่วัดอยู่นะว่าสันนะเอาเตะ พากันอยู่วัดอยู่
เบิร์ดเอา ไปไม่ได้นะเอาแบบเราเนี่ยนะพี่ละ มันไปไม่ได้ด้วยนี่
ไปไม่ได้ก็ไป
เออมันไปไม่ได้เด้อ
เออเฮงเฮงรวยๆปังๆครับผม
เดี๋ยวเขาจะตีนะ ไปไม่ได้นะ เอาใหม่เอาใหม่
เอา
เอาดนตรีเฮาน่ะนะ
ปะปะเทชิดกันเธอไปหาพี่อ๋อสามร้อยกันนะท่านนะ <laughs> เอาข้าวไปส่งโมข่อยอยู่วัดเลยหิวเร็วหิวข้าวท่านนะ
เอาไม่ได้
พรช้าอยู่แต่เขาไม่เป็นไง
เออไม่เป็นเอาผู้ไทยที่ เออ
วันนี้พร้อมเพรียงใส่เสื้อผ้าสวยๆกันทุกคนเลย รู้สึกว่าจะเป็นแม่ค้าแถวนี้หมดเลย คนไหนที่แอดใส่หมวกอยู่อย่าลืมอย่าทวงนะฮะ เพราะว่าใส่สองวันแล้วอาจจะขอเลยแล้วจะซื้อเสื้อแตนให้นะฮะ
ป้าป้าฝันมันมันฮะ เออ ป้าป้าเทชิดกันว่าสันมา ใจลาย
ลูกค้าของขายดีแต่ว่าลูกค้า เยอะ
โอ้มีดาราตัวประกอบด้วยวันนี้
ช่างกีว่านั่นล่ะ อยากตามแต่ช่างชิดหลายว่าซั่นนะ ใจร้ายคือชิดละจ้าว่าซั่นนะ
แม่ยาทำไมแต่งชุดสีแตกต่างกับชาวบ้านเขาอ่ะ
แม่นบ่
ก็ แตกต่างนะ
เราอยู่ในแตกต่าง
นำทีมนำทีม
นำทีม
สวัสดีจ้ากดไลค์ให้ รอบเที่ยงจ้าครับผมเพื่อการร่วมสร้างพญานาคต่อไปสาธุ
นำทีม
รวยปังๆเงินทองไหลมาเทมาครับผม
เหมือนเดิมครับพี่พิมพ์ ล้ำนะครับวันนี้อ่า
เอา เอฟ ซี ไปทิ้งวัดเดอะตลอดเลยตลอดนะแอดชิดครับผมถิ่มไว้วัดแหล้วครับค่อยสิมีค่อยค่อยสิบ่อดครับผมถ้าถิ่มไว้ข้างทางสิอดได้ครับบ่มีแนวกินครับถิ่มไว้วัดอย่างน้อยๆก็ยังมีแนวกินอยู่ครับผม เป็นหยังคือแบตหมด แทบมันนี่ ครับผมแบตเบิดครับผม
ทีหลังมาพี่ไปส่งนี่เขาถูกหวยกันเหรอถึงมารำกันเนี่ย จริงๆอ่ะ เออ แสดงว่าค่าได้ค่าตัวทุกคนนะวันนี้ ย่า ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
กำลังหัดเด้อค่ะเด้อ
เจ้าประเทศก่อนลงวัดบนแอดทิ้งกันไว้วัดเฉยเลยแย่ๆว่าซั่นนะเอ้าค่อยบ่ได้อดตอกครับผมมีกินเข้าวัดกินข้าวก้นบาตรกันครับแอดชิดกินข้าวอย่างน้อยยังครับผมแอดคือบ่ลำว่าซั่นว่า ฝากขอบคุณแม่กำใสและทีมงานค่ะครับผม อารุมนนะครับ โลทองคำโลโลทองคำเปล่าใช่ป่ะ วันหลังขอ ก็เป็นร้านหมูกระทะเด้อจะทิ้งว่าซั่นครับ มีแต่แม่ค้านี่เขารำอะไรกัน ก็เมื่อกี้นะครับ พี่นฤมลนะครับผม ก็ รำแก้บนนะครับ พี่นฤมลขายที่ได้นะครับผม กินส้มตำกับป้าเด้อครับผม สวัสดีพ่อจอมเท สวัสดีครับ สวัสดีครับแอดชิดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับชิด สวัสดีครับพี่อนุศักดิ์ครับผม สวัสดีรอบเที่ยงจะโดนเทอีกไหมวะสันนะบ่แน่เด้ครับ <laughs> นฤมลโล่ทองคำอ๋อครับผม อ๋อนฤมลนะครับนฤเอ่อนึกนึกว่านรุ นฤมลนะครับ ลูกชิดมารับด้วยหลงอยู่วัดกลับบ้านไม่ถูกครับผม
นางรำไปแล้วนะ
ชิดเขาบ่พ่อกินกันแอดชิดเอาติ สตีเขาบ่พ่อกินกัน <laughs> มีฉายาเพิ่มนะ อ่าสวัสดีมื้อเที่ยงครับบ่าวชิดสวัสดีครับ เสื้อชมพูใคร คะสวยจัง ไม่รู้จักครับผม มากดให้หลานก่อนครับผม สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ ป้าล่ำครับผม สวัสดีแอดชิดมาจากพี่แต้วครับผม สวัสดีครับ เกือบกลับบ้านบ่ถึกโดนเทว่าซั่นว่า คุณพิมพ์ค่ะ เสื้อสีชมพูครับผม เกือบกลับบ่ถึกโดนเทว่าซั่นนะแอบหนีมาว่าซั่นนะ ครับผม
แก้แก้บนคงอยู่ก่อน
ชิดไปล่ำว่าซั่นว่า น่าจะใช่มั้งครับ ยิมบุญจังแอดชิดครับผม ยายลองไมค์แล้วยายเป้เรียกแขกว่าซั่นนะ <coughs> ยายลองไลฟ์แล้วยายเป้เรียกแขกแล้วนะ มีหมอลำให้ดูตลอดดีมากครับยูทูบเบอร์ท่านนะ ขอให้เจริญเจริญทุกคนครับผม ลำสวยมากค่ะ วันนี้คนลำเยอะเลยนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊พิมพรสายฟ้าจ้าครับผม รักไก่รักเกิบรักรถเข็นเดอร์ชิดครับ ประมาณนั้นแหละครับผมใช่ค่ะเสื้อชมพูพี่พิมพ์ ครับผม โนนแอดเทที่วัดเดินกลับกว่าจะถึงบ้านลุงเกือบเป็นลมมาสันว่า <coughs>
นี่ก็เดี๋ยวแม่ลุงเคนก็วันนี้
อาชิตไม่ลำด้วย อ๋อ ไม่ได้ลำครับ สวัสดีก่อนเที่ยงครับไอชิดสวัสดีครับผม มีสองช่องที่ชอบอ่านมีไอกาอิกับโกโก้ไลท์ครับผมสวัสดีน้องชิดสวัสดีครับลุงทำอะไรไอชิดทำแท่นพระพรหมกับแท่นพระพุทธพระนาคาครับจะย้ายไปอยู่โน่น สวัสดีน้องชิดสวัสดีครับ ชิดถูกเลขบออย่าถามครับผมมันเจ็บ มันจุกด้วยครับตอนนี้ครับจุกค่ะครับผม เบิงลุงเบิงลุงหันมา ครับตะครู่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิงเด้อ ครับผมเสร็จแล้วนะครับ ย้ายทั้งหมด เลยหรือเปล่าใช่ครับย้ายทั้งหมดเนี่ยครับผมก็เอาไปไว้ที่โน่นนะครับผมนี่ครับย้ายพระพรหมพระพุทธพระนาคาพระนาคปกนะครับผม ก็จะย้ายไปที่โน่นทั้งหมดนะครับผม นะฮะแม่ตะเคียนโสระพีด้วยครับผม สงขลาฝนตกหนักมากครับผม หากรวย หากรวยมากขึ้นจริงดังหมอทำว่าจะสร้างองค์พระพญานาคจนสำเร็จค่ะ ครับผม เขาถูกหวยเหรอไม่ใช่ครับขายที่ได้ครับผม บนเรื่องงานเรื่องเรื่องเรื่องงานนะครับผม บนเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะครับสำเร็จนะครับผมสวัสดีชีตไปขึ้นเงินจังมา จ้าถูกเจ็ดศูนย์มาโอ้ครับผมดีใจน้ำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าช่องไดอ่านป้าป้าดีใจมากเลยค่ะครับผมดีใจด้วยครับผม จุกคือกันอ้ายสันบท บนความรัก สำเร็จป่ะสันมา เฮ้อ แอดชิดต้มยำลอตเตอรี่หมดยังยังครับยังเหลืออีกเยอะ เจ็บอีกเยอะครับผม